โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับที่น้องเกมของ Cleopatra อยู่ในค่ายของ พี จี ท่านผู้ชมเป็นค่ายเป็นเกมของ หมุนให้มันเจอรอบหมุนนะ เอ้ย อะไรวะ หมุนให้มันตัวคูณเยอะนะ แล้วก็มันจะจ่ายแพง ทุน สี่พัน นะท่านผู้ชมเกือบ ห้าพัน วันนี้ มากันเลยแล้วกัน ทุนก็หนานะท่านผู้ชมวันนี้ดูดิ มันจะได้ไปสักแค่ไหนเชียวท่านผู้ชม ขอกำไรสักครึ่งหมื่นอะได้หรือเปล่าไอเอง ส่วนใครที่อยากให้ข้าเล่นเกมอะไรหรืออยากให้ข้าเล่นให้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เดี๋ยวแอดพีคนไหนจัดให้ท่านผู้ชม โอเค ปึง ของฟรีมันหายากท่านผู้ชมเกมนี้ เพราะมันหมุนหาตัวคูณไง มาเบ็ดห้าจัดไปแบบสวยๆเลยท่านผู้ชม เรารอคูณแม็กไปเลยท่านผู้ชม มา แม็ก นั่นแหละ แม็กดำท่านผู้ชม เต็มเต็มกระเบลเลยอ่ะ เออกิน กินเจไปเลยอ่ะ มา ซื้อฟรีที่สอง ปับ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  อึ๊บ โอ้ ฟรีเกมรอบสอง โดนอีกแล้วเหรอ มาฟรีเกมที่สาม ท่านผู้ชม มา เปิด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  เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ฟรีเกมที่สี่แล้วนะเว้ย อ่ะ ดูนะ เฮ้ย ดำหมดเลยเหรอวะ โอ้โห รอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วเนี่ย เฮ้ย ฟรีเกมไปแบบนี้มันก็ไม่คุ้มนะ เปิดเลยแล้วกันงั้น อะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้โห ฟรีเกม มันบั๊กไหมเนี่ยท่านผู้ชม กินได้โคตรเจ็บใจแอดมากเลยอะ อื้อหือ ทำลายแอดได้แบบว่าเจ็บอะ จริงนะ มันกินนี่แบบว่ามันกินเจ็บอะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ พอไม่หมุนด้านในก็ไม่จ่ายอีก โอ้โห กว่าจะหมุนเข้าก็ยาก พอมาอยู่ในฟรีเกมดูดิ ไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยหวานเจี๊ยบละ ออกไปแค่นี้แน่ เรียบร้อยดอกสุดท้าย ใครสวย โอเค โอ้โห เน็ต โอเค ไหล ไหลแค่ไหนเชียว จบ เบิ่ง big win ไปร้อยยี่สิบหก โอ้โห ทุนมาห้าพัน โอ้โห เจ็บจี๊ด